โอ้ย
อ่ะเอาเนาะ นี่
รู้ได้แล้วใหม่ไหม
เพิ่นเริ่มสาบเริ่มหยังแล้วพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกันทั้งแม่เลยปะ
อ่า รวดเร็วทันใจพี่น้องเนาะ
นั่นนายดาวมันสามบุตร
อืม อืม
เวลาโตได้ต้องเว้นแต่ต้องพูดไปแล้ว
สาบไปนำ ผู้ก่อก็ก่อไปนำจับเหลี่ยมไปนำพี่น้องเนาะ
ใหม่ๆอะดกเนาะ
อืมทางบอกแก้วไปแล้วแล้ว ตัวนี้ก็ก่อแล้วแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นก็ สาบพี่น้องเนาะ นี่
คือกองด้วย
อ่าก่อพร้อมสาบพร้อมพี่น้องเอ้ย
อะไรก็ว่าล่ะ บุญมึงอ่ะ
ห้องน้ำห้องครัวของน้องจ้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่า
แต่นะ
นี่เริ่มสาบ เริ่มสาบภายนอกไปพร้อมพี่น้องเนาะ
ไอ้น้ำ
เอาเอา
ยังอยู่ไป
น้องละมันก็จับเหลี่ยมไปนำ
ว่าน้ำรักอยู่เดี๋ยวนะ
ครับเบิ่งลมพี่น้องเนาะ <coughs> เอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเปิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย และก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่เพิ่นเข้าใจในภาษาลาวเฮาภาษาไทยเฮาพี่น้องเอ้ยการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกัน มื้อนี้ก็อยู่ทางเพื่อนของน้อง จ้อยพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อเช้านี้ ก็สิขึ้นไปทาง อ่าบ้านเรือนทางสาวรจนาก็บ่ได้ไปพี่น้องเนาะที่แรกน้องปัดไซว่าสิบ่ได้อ่ามา ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องมื้อนี้เรารู้สึกบ่สบายแน่พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่ากินยาใส่ว่าสิไข้แน่พี่น้องเนาะ ก็เลยว่า ลุกมาพี่น้องเนาะลุกมาก็สวยแหละพี่น้องเอ้ยเกือบเที่ยงแล้ว อ่า <coughs> เช้านี้ก็ทางบ่าวเวียงเพิ่นโทรมาถามอยู่ว่าได้บ่ บ่ได้ไปนำกันบ่เพิ่นว่าเนาะ น้องปัดไซเลยว่าบ่ได้ไปว่าบ่สบ่สบายว่า กลัวแน่พี่น้องเนาะ อ่าและมีแต่ทางทีมงานทางตุสิทธิ์บ่าวเวียง บ่าวบอดบ่าวโอลิพี่น้องเนาะเพิ่นไปน้องปัดไซก็ อ่า ว่าสิบ่มาเพิ่นบ่มีคลิปลงพี่น้องเนาะ บ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ยคันบ่มาถ่ายคลิปก็ บ่เงินบ่ขึ้นนะพี่น้องเนาะอ่า อย่างน้อยก็ได้จักมื้อละเหรียญสองเหรียญก็ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเนาะ อ่า เอาโอเคพี่น้องเอ้ยบัดนี้เดี๋ยวน้องประชาสิพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งทางเรือนทางซานของน้องจ้อยเพิ่นพี่น้องเนาะว่าอ่าฮอดไสแล้วมื้อนี้เนาะแต่เบิ่งคือสิไวๆอยู่เลยพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นเริ่มสาบเริ่มหยังแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะวานนี้ยังก่อบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากให้เด้อเพิ่นเด้อฝากไว้พี่น้องอ่าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพัดไซนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าที่สำคัญก็เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้น้องพัดไซนี่ถ้าว่ามีโฆษณาเด้งขึ้นถ้าหากว่าดนอ่านานก็เบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าดนๆสิมีโฆษณาเข้าพี่น้องเอ้ยเออบางเทื่อเราบ่มีซ้ำบางคลิปก็เนาะไปพี่น้องเด้อพี่น้องเนาะไปบาดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกนำกันพี่น้องเนาะอ่าอ่าเด้อนี่คือสิมีลมๆแหน่พี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้หนาวปานใดพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีอยู่พี่น้องเนาะอ่าบ่ถึงขั้นว่าร้อนว่าหนาวพอดีเฮ็ดเวียกม่วนส่ำนี้พี่น้องเนาะอืมวุ่นๆพี่น้องเอ้ยเนาะพากันเริ่มสะอาดแล้วอันนี้นี่อ๋อเด้อพี่น้อง
ไว้อีเด้กันเลยรถจักรเล่นห้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบโอ้ย
โยมยังกันเด้ฮอดร้อยหกสิบเจ็ดสิบบาดนี้เนาะ
บ่เบาดำสาบมาเราเร่งร้อยแปดสิบเลย
เกินแล้ว
ยังบ่ทันเขาอยู่ทางล่างที่เหลวเลย
อืม
ยังบ่ทันผู้ทั้งหลังอยู่แล้วบ่
อ่า
ทางล่างจะลงท้องเลย
สาบเลยมื้อนี้เนาะก่อแล้วแต่ว่านนี้บ่ก่อ
แม่น
อ่าโอ้สาบไปนำพร้อมเนาะ
ก่อพร้อมสาบพร้อมพุ่น
โอ
ต่างนั้นยัง้ก่ออยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี้พี่น้องเนาะอืมอ่ะอ่าหัวหน้าจอยยืนคุมงานมื้อนี้เนาะ
โอ้ยสบายดี
โดยอืมป้าเบิ่งนี่คือใส่บล็อกแก้วลายแท้เบิ่งนี่
อยากใส่หลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแก๊สหนึ่งเลยเอ่อเพื่อความแสงเพื่อแสงสว่างบ่ให้มันแจ้งอืมมื้อนี้เฮ็ดจักหลังมื้อนี้
ฮะ
ยังแต่เฮือนน้องจ้อยบ่มื้อนี้
โอ้ย
อ๋อ
เข้ามาหา
เฮือนเจ้าติดอันบานประตูแล้วแล้วน้องล่ะ
ยัง
บ่ได้เฮ็ดบ่ซะมื้อนี้
แล้วของพ่อบ่สิติด
อืมโอเคเฮ็ดผู้เดียว
ขอคาเวียกอยู่
รอสุด นี่บอกดับมันเคยเขานะ ขาหมู
รวดเร็วอยู่พี่น้องเนาะ บ้านยัง ก่อ
บอกทำว่าจากงานมาเบื่อขาไป โดยเฉพาะ งานคุณใครนะ กูจะพ่อได้
ยังฮุบอยู่ได้อีก เข้าจากบ้าน
ยังน้องถั่วยิ้มอูอาอูอาอยู่
มียากนะ
มื้อนี้จับเหลี่ยมให้เราข้างแหน่มื้อนี้เนาะ
เลย
เรายืนคุมเอาเองเลย
เจ้าสิจับก็จับได้บ่
อืม
แหงอยู่เนาะ
จับบ่งามพอแห้งอีกเราสิหาย
เจ้าบ่ได้จับจะได้
งาม มันแข็งเราเอาหัวหล่นลงมือรถ
อืม
มันแข็งมันจีคมหรือบ่คม
กรุณา
แม่นบ่
ผมแห
อืม ต้องลองแหละ เอาหัวหล่นเบิ่งมันจะคมหรือมันบ่คมมันจะแข็งหรือมันบ่แข็ง
อืม
เยอะนี่แหละ
มันแห้งก่อนได้แหละ
อ่า
มันแห้งก่อน
คันบ่แห้งเด้ซะ
ไม่ให้หล่นเลย
อืม จับแนวนี้เนาะ โอ้ยน้องจ้อยเฮ็ดก็เป็นซำเนี่ยจับเองน้องจ้อย
ลองดู ลองมอเตอร์ไซค์
เบิ่งคือง่ายเนาะ
แล้วแต่
มาเฮ็ดก็จักว่าง่ายอยู่ไปจัก
ก็แปะกระดนนี่
อืม
มันยังบ่ได้
เพราะว่า เอาลงลานพอไปเลิกไปขึ้น
เราก็ต้องเร่ง เร่งเบิ่งประตู
อืม ถ้าตั้งบ่แก้วฮะ น้องถ้วยบ่ตั้งอีกบ่
ไม่ข่อยบ่ได้ตั้ง
ฮะ
คอยตั้ง
เออเดี๋ยวน้องถ้วยตั้งซะดอก
บ่เสียน
อะไรครับ ไม่
ใกล้เข้ามาเข้ามาแล้วเนาะ
สมสองถูกพอดี
โอ้ยใส่น้ำเสียตัวกอง
เด้เนาะแต่ว่า
อืมอืม
คงจะหวั่นใจว่าครั้งแรกในชีวิตของผม
พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ก่อขึ้นโครงแล้วพี่น้องเนาะ อ่า ทางน้องถ้วยก็คือคือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะก่อขึ้นพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นตั้งบล็อกตั้งบล็อกแก้วก็แล้วเลยพี่น้องเนาะ <coughs> ใช่มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ อืม โอ้
ล้างน้ำออกเนาะน้ำลาย
สบายดี
โดยโดยสบายดีเด้อ
เออ
เออ อืม
หาหน้าหาตาไปลายมือเลย
<laughs> เจ้าบ่
เออ
เออฮักกะมาเฮ็ดเวียกนี่
แม่น
อืมไปทางใด
โอ้ยติดธุระ
อืม
เล็กน้อย
เริ่มสาบไปนำพี่น้องเนาะ อ่า นี่ โอ้เอาแก้ว อืม ไปทางใด
เรียก
อืม หาก่อแล้วได้เบิ่งช่วงน้องตัวนี้ก็เนาะ
หาหน้าหาตาไปเลย
เด้คนกี่เด้ เอาคนกี่ให้เด้อ
เราเมาสีว่ามือมามัน
เออเขาว่าสิถามอยู่เลย
อย่าไปมองสีนะ
คือบ่เห็นเพิ่นมาทาสีเนาะ
ได้เอาบอลจีมันงานลึกผูกมาหน่อย
เมาสีบ่คือว่าแม่นไปเยี่ยมลูกอีกหรือบ่จัก เยี่ยมลูกเบิ่งลูกหรือบ่จัก จะว่ารอบแรงผู้บ่จักก็สิมาเนาะ
มานี่มาจ้อย ฮัลโหลเฮานี่ไปใส่ยิน
ใช่
มาอ่อนทรายอีกคือเก่าคือเดิม
อืม อืม
มัน มันที่ช่องออกได้
ว่าก้นก้นหลุมของของรถ
นี่บ่
เออ ตัวตัวตัวเธอก็เนื้อออกบ่ หัวหัวมันเนื้อออกรถ
นี่ว่า
พาน้องดำ เมาผู้เดียวเลยบ่อ๋อเกือบตัวข่อยตำ
ผู้เดียว ลงใจไปป่าเลย
อืมแล้วบ่เจ้าก็
แล้ว
ผู้เดียวนี่
เนี่ย
อืม
ให้จักตอนใด
เอ๊ะ
จักตอนใดสิแล้วบ่ฮู้
อืม
จักแล้ว
แล้วสำเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดอยู่นี่นะบ่เนาะ
อืม
เฮ็ดจนแล้ว
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอยู่นี่นะ
แล้วให้มันแล้ว
เขาลงฟ้องแล้วบ่ล่ะ
โอ้ยยังยังบ่เคยมันยังบ่ซ้ำฮอดน้องดำ
เออ
บ่ซ้ำฮอดน้องดำคนเดียว ทางหน้าก็ได้เครื่องผา
สองคนนะ
อืม
เห็นว่าลงฟ้องเลย
อืม
นึกว่าสิแล้วปะเอาแหละ
เปิดเรื่อย
แช่ให้บ่ซ้ำซ้ำเนาะ อืม
ๆบอดมันชิ้นสุด
อ่ะเป็นไงเนาะ อืม ใน ห้องน้ำลองเนาะ อืม
โอ้
บ่นานเกินรอ รอเกินนาน อืม พออยู่บ่ทรายเนาะ แล้วยอดแล้วบ่พอดอกน้อยสิตีกะโลอีกเนาะ อ่า สาบสาบนี่ก็จักแล้วหรือบ่พี่น้องเนาะ อ่า อย่างนี้เป็นรถ ช่องรถผู้ประจักษ์พี่น้องเนาะเปิดติดกะโหลอีกนี่ เพราะว่ายังเทพื้นก็ยังบ่ทันแล้ว อืม
เพราะว่าปูนก็หมดแล้ว
มามาเทียบเลย ไอ้ยับยังไง
ให้ให้กันมามาขนทรายนำ อืมเดี๋ยว เจ้าคือบ้านนึงนะผมเจ้า
หมดรอบพบปะญาติอะไร ผมกับพบดอกเราอ่ะ
หืม
พบปะน้องจ้อยก่อน
ไปไสบัด
ไปติดบานประตูน้ำพ่อก่อน
อืม
จะจับลิงใหญ่หลาย นี่หน่อยนั่นแหละ ธรรมดาเล่นก็ซ้ำโค้งกบนี่แหละหน่อยใหญ่ กบปากให้กบปากทั้งนี้ เจ็ดสาวกับลิงเจ้าเนี่ยก็เล่นเก่าวงกบ เล่นเก่าวงกบมันก็ง่ายนะ เราโบมันก็ไก่มันก็
อีกบ่นานเกินรอพี่น้องเนาะคือสิแล้ว
เป็นอะไร
หิวนอนแล้วบัดนี้เนาะ ว่านอนแต่เว็ดแต่ละอยู่ นอนเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงยังบ่พอ
เห็นบ่
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาแหละลักลั่นยังนี่ปอ
อืม อืม
ชุบไข่แล้วเดี๋ยวแกล้งอะไรเดี๋ยวจะเบิ่งมือน่ะ
เอาไปขอยบ่
ว่าอะไรเจ้าชุบ
เจ้าอิง
ว่าจะชุบกินฮะ โอ้โหแน่ เดี๋ยวทางไงหลังนะฮะ
เขาว่าเวียงบ่ยังบ่ได้เข้ามาพี่บ่
ยัง
อืม
ยังบ่เห็น
ย่านว่าเพิ่นเข้ามาบ่บอดบ่หยัง
บ่บ่เห็นใครมามัน
สง
เจ้าละคนแรก
สงสัยสงสัยออกไปหารจนาเลยเนาะ
แม่นบ่
แม่นเพราะเพิ่นออกไปหาสาวรจนากับตุสิตพร้อม โอ้คือไวแท้ได้แล้วบ่น่ะ
ตัวด้านเบิร์ดแล้วใช่ไหม
ไม่มีผมจ่ายชุดตลอด
หมดเลย ก็มา บ่แล้วแต่งชื่อหรอวะ
ผมไม่ได้ผิดผมจ่ายชุด
โอ้โห มันเป็นแบบนี้เหรอ
มันเป็นอะไร
แล้ว
เป่าแกะพอเนาะ
มันเบลป่ะ
มันเบี้ยวเลยเนี่ย
ข้างนอก
อ่า
ลายชื่อข้างในท้ายหนู
น้องจ้อยเราเห็ดเบลแล้วนี่
ได้แล้ว
มาให้ได้ไหม
โบกเลย นั่นนะ
มาตีมาตี
งามแล้วนี่ก็
เรามาเห็ดเบลเพื่อนเจ้าแล้วนี่ฮะเราจับเลวเบลเลย โอ้
เบี้ยวมันใช้
อืม
เบี้ยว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 
บอกไปเรื่อย
มันเบลเจ้าวะ
ไอ้ชวนจอเบี้ยว
ๆนั่นไม่อยากเมื่อละ
อ่ะเบลเบลเลย โอ้ย มันเป็ดมันเบลไปเลยอย่างนี้เนาะ งานนี้น้องจ้อยต้องเอาจริงแล้ว
นี่จะเบิ่งข้างนี่งามได้เบี้ยวจะข้างนั่นแหละ
แน่นบ่
นี่จะไม่ได้มาข้างพี่
อืม
คอยพาดึงโคตร
เจ้าบ่ปะจักชั่วโมงหนึ่งนี่
ไปก็ไม่ได้คือแล้วข้างนั้นยังไม่ได้จับ
อืม เอ่อ
เขาโบกก่อนเลย มันนี่นะ ทำเขาหลักล้านคือคุณเขาตึง คอยด้วยต่ำได้เลย มันต่ำเลย ของข้างงานนะ
คุณเอ็กชูโก
นี่ห้องงานพี่
มาสมาฟัง
หัวหน้าจ้อยคือเป็นสีบูดบูดเศร้าๆแท้มื้อนี้เฮ้อ ว่านี่ยังยิ้มยังอะไรอยู่
อันนี้มันมีหก
น้องจ้อย คือสีเศร้าๆมื้อนี้เฮ้อ เออสีบูดบูดเว้ย เห็นอะไร
ด้านด้านหลังเลย
ฮะ
การปิดรถ
ปิดได้
ฮะ
คนกำลังตั้งใจฝึกงาน
คนกำลังตั้งใจเฮ็ดงาน
อืม
โอ้ย
ไป
หลังมันใช่ไหม คือเลย ได้ขอน้ำเลย
ปิดเลย
น้ำกลมทุกคน
ฮะ
ปิด
ปิดรถ
ปิด
มาแล้ว
หลายคน ก็เป็นคนจน ต้องดิ้นรนดับเอาคุณปุ่นมา คุณปุ่นมาว่าดับหลังมาว่าเปลี่ยนของทำดี
พี่จอยหอบพอพอ
ตามเพียงแล้ว
อย่ามา
ต้องพูดอะไร
ลาลาบอก
พูดพูดก่อ
ใส่น้ำเด้อ
ธรรมดา
โอ้
น้ำ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้ยบอกว่า คือว่าเพิ่นก็ เริ่มสาบไปนำแล้วพี่น้องเนาะอ่าก็นำสาบไปนำพี่น้องเอ้ย ห้องครัวห้องน้ำน้องจ้อยพี่น้องเนาะ
เที่ยงน้ำเฮ้ย
เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเบิ่ง
ท้ายนี้ก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี